นี่ละค่ะเพิ่งขยายมานะคะทุกคนเราก็จะได้ต้นที่แบบงามไวมากๆเลยนะคะยามีเทคนิคง่ายๆค่ะที่บ้านเราก็มีบอกเลยว่าขาดสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะน้ำวิเศษที่ยาบอกนี้บอกเลยทุกคนมีแน่นอนค่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า น้ำนั้นจะคืออะไรค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมาบอกเทคนิคน้ำวิเศษอยู่น้ำนะคะว่าน้ำวิเศษนี้มีทุกบ้านเลยจริงๆค่ะทุกคนขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะคะบอกเลยว่าเราไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายนะคะแค่มีน้ำนี้แค่ประมาณ1ลิตรหรือว่า 2-3 แก้วก็บำรุงต้นไม้ได้สวยมากๆและแตกหน่อล้นกระถางเลยนะคะทุกคนแบบที่ยาปลูกไว้ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะทุกคนยาอยากให้เห็นไม่ต้องบำรุงให้มากมายขอแค่อาทิตย์ละ1ครั้งก็พอแล้วค่ะทุกคนจริงๆน้ำนี้สามารถที่จะมีได้ทุกวันเลยนะคะเอ๊ะมันคือน้ำอะไรนะที่ยาบอกว่าน้ำวิเศษนี้บอกเลยว่าดีมากๆอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้มาดูกันค่ะว่าน้ำที่ยาบอกว่าน้ำวิเศษนั้นมันคือน้ำอะไรมาดูกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะยาก็ขยายต้นไม้ไว้หลายชนิดนะคะจะเป็นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะอโกนิมาลวยรามนะคะแล้วก็เบอร์กินนะคะแล้วก็จะเป็นฟิโดเดนดอนไวท์คองโกนะคะแล้วก็จะเป็นงาช้างนะคะแล้วก็จะเป็นแหนมหูเสือนะคะคือเป็นแหนมหูเสือด่างซึ่งยาก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ยาชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็บันไดเศรษฐีคือก็จำเป็นแบบต้นเล็กๆค่ะทุกคนยาก็ขยายออกมาอย่างนี้นะคะเพิ่งขยายได้ประมาณไม่นานเองค่ะและที่สำคัญที่ยาบอกแนะนำไปนั่นก็คือน้ำวิเศษที่ยาบอกค่ะขาดไม่ได้จริงๆนะคะอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนั่นก็คือน้ำซาวข้าวค่ะทุกคนน้ำซาวข้าวนี่นะคะเขาจะมีวิตามินที่สูงมากๆเพราะข้าวเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะหุงข้าวหรือว่านึ่งข้าวนะคะน้ำแช่ตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีวิตามินนะคะเกลือแร่ต่างๆแบบดีมากๆนะคะผสมผสานอยู่ตรงนี้ดังนั้นน้ำที่มีคุณค่าและดีที่สุดเนี่ยก็คือน้ำซาวข้าวนี่นะคะทุกบ้านมีแน่นอนก็อย่าลืมนะคะในการที่เราจะหุงข้าวแต่ละครั้งหรือว่านึ่งข้าวก็อย่าลืมเก็บน้ำซาวข้าวนี่นะคะไว้มารดน้ำต้นไม้กันนะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลดกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลดกันเลยค่ะ น้ำซาวข้าวนี่นะคะ ขนาดว่าเป็นไวท์คองโกนะคะ ถึงแม้เราลดผ่านก็ตามใบก็จะไม่เกิดความเสียหายนะคะ ไม่เน่าง่าย ไม่เปื่อยง่ายนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวที่เป็น เงินไหลมาด่างชมพูเขาก็จะเกิดใบด่างที่สวยสีสดใสสดชื่นนะคะ คือใบจะสีชัดมากเลยนะคะ ส่วน เบอร์กินนะคะ เขาก็จะเกิดลายสวยนะคะ รวยลาบนะคะ เป็นสีสันออกจะเป็นออกสี เหลืองสวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่ามีคุณค่าจริงๆนะคะ ก็อย่าทิ้งนะคะทุกคนทุกอย่างแบบ คือน้ำซาวข้าวแบบมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ดังนั้นทำไมเราต้องเอาทิ้งล่ะคะ แค่อาทิตย์ละครั้งมา แค่อาทิตย์ละครั้งเราก็มาปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้กันนะคะทุกคนเป็นน้ำซาวข้าว อย่าทิ้งเลยนะคะ น้ำวิเศษจริงๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะยาก็จะลดเขาอาทิตย์ละครั้ง ก็จะได้มีต้นไม้ประดับบ้านสวยๆนะคะทุกคน โอเค ยังไงนะคะ หากใครนะคะ มาถามยาว่ายาใช้อะไรบำรุง ยาไม่ได้ใช้อะไรบำรุงมากมายเลยค่ะ เพราะว่ายาจะหุงข้าวนึ่งข้าวตลอดดังนั้น ยาขั้นตอนแรกน้ำที่ยาบำรุงนั่นก็คือน้ำซาวข้าวนี่นะคะ ก็จะสลับกันไปในแต่ละวันนะคะ แต่ละกระถางก็จะไม่ได้รับบางทีน้ำอาจจะไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ น้ำซาวข้าวอาจจะไม่เยอะยาก็จะเปลี่ยนสลับกันไปว่าอาจจะเป็นกระถางนั้นกระถางนี้สลับกันไป เพื่อให้เขาเนี่ยคะได้รับสารอาหารครบถ้วนนั่นก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำวิเศษแบบนี้มีได้ทุกบ้าน อย่าลืมนำมาลดน้ำต้นไม้กันนะคะ อย่าทิ้งเด็ดขาดค่ะลืมนะคะ
ก็อย่า
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามยาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ยาจะมาบอกเคล็ดลับสไตล์บ้านๆแม่บ้านลองทำอย่างยาค่ะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ